สวัสดีครับผมนพดลเกษตรอินทรีย์ World Plant นะครับ
ครับ
จากบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับวันนี้ผมได้มาทำการพ่นของแปลงนาของพ่อพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อโกอ่ะ
ฮะ
พ่อพ่อโก
พ่อโกชื่อจริงชื่ออะไรครับพ่อ
ชื่อจริงเลยพ่อโกเลย
พ่อโกเลยนะครับนามสกุลครับ
ครับ เอี่ยมทอง
พ่อโกนามสกุลเอี่ยมทองนะครับที่นี่เป็นบ้านอะไรครับพ่อ
เอี่ยมทอง บ้านท่ากระดาน
บ้านท่ากระดานตำบล
ตำบลหนองปลาไหล
หนองปลาไหลอำเภอ
อำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตร
อ๋อจะนี่อยู่ขึ้นอยู่กับอำเภอวังไทรพูนอยู่เนาะโอเคครับนาแปลงนี้ของพ่อนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ครับผมครับ นาแปลงนี้มันมีอยู่ยี่สิบเอ็ดไร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดไร่แล้วที่เราพ่นอยู่ตอนนี้กี่ไร่ครับที่ข้าวข้าวเล็กตอนนี้ครับ
ครับ สิบสองไร่อ่ะ
มีสิบสองไร่เนาะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยนาของพ่อนี่ได้ผลผลิตอยู่ปีละเท่าไหร่ครับต่อไร่
มัน ที่
ต่อครั้งต่อครั้งอะครับ
ต่อต่อครั้งนะ
ครับ
นานายี่สิบเอ็ดไร่นี่ผมเคยที่ที่ที่ผมทำอยู่สองสามคราวเนี่ยได้สามสิบสองเกียน
ยี่สิบเอ็ดไร่ได้สามสิบสองเกียนนะครับ
ครับ ครับผม
แล้ว ตอนนี้มีปัญหาเรื่องพวกเออมาลงแมลงหรือว่าศัตรูพืชไหมครับ
มีมีครับเมื่อเมื่อตอนหัวน้ำรถนี่เจอบัว
เจ้าบัวเนาะครับผมแล้วพ่อจัดการจัดการกับบัวยังไงครับ
ครับครับ เราเราก็เอายาเอายายามาขีด
ครับ
เอามาขีดแล้วทีนี้มันมันก็เบาไปนะบัวนะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมขอหยิบในแป๊บนึงพ่อ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาใช้นะครับก็หยิบพอถือผมซองนึงนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นคู่หูนะครับเขาเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ครับกรดอะมิโนนะและไคโตซานนะครับของบริษัท
ครับ อืม ครับ
ดับเบิลยู ซี ไอ เนาะตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มผลผลิต
ครับ ครับ
นะครับให้พ่อเนาะให้แปลงของพ่อเนี่ยจากที่พ่อที่เคยใช้อยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดไร่สามสิบสองเกียน
ครับผม
นะครับ ถ้าเฉลี่ยต่อไร่แล้วตกตกกี่กี่ถังครับพ่อ
ไล่ไล่มันก็เกียนตกเกียนห้าสิบกว่า
ตกเกียนละ
ห้าห้าสิบกว่าถังเนี่ย
ไม่ใช่ไปไร่ละไร่ละกี่กี่ถัง ไร่ละร้อยห้าสิบถังหรือเปล่าเรื่องไง
ใช่ใช่ใช่
ไร่ละนะ
ใช่
ร้อยห้าสิบถังซึ่งมีปริมาณที่สูงมาก
ครับผม ครับ
นะครับเนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับ มีน้ำอุดมสมบูรณ์
ครับ
และส่วนเป็นหน้าน้ำนี่น้ำน้ำท่วมเนาะ
ท่วมท่วมอ่ะ
กี่เดือนครับน้ำท่วมช่วงช่วงน้ำท่วม
น้ำท่วมก็ช่วงสองสองเดือนสามเดือนนู่นเนี่ย
ช่วงสองสามเดือนเนาะทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าระหว่างเราเพิ่มคู่หูเข้าไปนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ
ครับ
แล้วให้พ่อทำนาตามปกตินะครับ
ครับ
มาดูว่าอีกสามเดือนข้างหน้านี้ผลผลิตจะเป็นยังไง
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ผมว่าต้องขอขอบคุณพ่อพ่ออะไรนะ
พ่อโก
พ่อโกนะครับพ่อโกมากๆครับที่ผมได้ได้ทดสอบนาแปลงนี้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วเราจะมาพ่นกันทุกระยะนะครับในระยะสามสิบวันหกสิบวันนะครับระยะรวงก้มระยะตั้งท้องนะครับ
ครับ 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 ครับผม
ทั้งหมดห้าครั้ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถ่ายทำทุกครั้งเพื่อติดตามผลเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอสวัสดีพ่อโกก่อนนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ